ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาหาช่างสุมนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มาอู่ช่างสุมนเนาะ พอดีมื้อนี้ช่างสุมนกำลังเฮ็ดโครงสร้างรถอีแต๋นครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งในกันครับว่าช่างสุมนเฮ็ดโครงสร้างรถอีแต๋นเฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาช่างสุมนดีกว่าครับ ว่าสิคุยนำช่างแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ช่างเองก็บ่มีเวลาคุยเลยครับ ตามผมเบิ่งในตอนนี้ช่างสุมนกำลังเฮ็ดแท่นเครื่องครับพี่น้อง เพื่อสิตั้งเครื่องคูโบต้าเนาะ รถอีแต๋นเป็นรถการเกษตรครับพี่น้อง นี่เครื่องคูโบต้าเนาะ ตั้งข้างหน้าครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดแท่นเครื่องอยู่ เพิ่นบ่มีเวลาคุยนำครับ แต่เบิ่งในกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง รูปแบบการเฮ็ดแท่นเครื่องของเพิ่นเนาะ เราก็เบิ่งไปครับ เพื่อได้มีความรู้เนาะพี่น้อง ไก่ช่างแล้วครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดแท่นเครื่อง เพื่อตั้งเครื่องคูโบต้าครับพี่น้อง เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ ครับผม ช่างครับ สุมนก็บ่มีเวลาสิคุยนำครับ พี่น้องบ่าวเชียงคานเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานให้เด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดรถอีแต๋นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิถามช่างเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นซื้อคันซีรถ รวมอุปกรณ์กระปุกเกียร์นี่ ซื้อมาหลายปานใดพี่น้อง เดี๋ยวสิถามช่างสุมนเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งในกันครับว่าเพิ่นซื้อหลายปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งในกันครับ ช่างสุมนครับ อันนี้เฮ็ดรถอีแต๋นนี่ใส่งบประมาณหลายปานใดครับผม
เริ่มแรกมันก็ต้องซื้อคันซีก่อน
คันซีเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่ครับ
นี่ก็ 15,000
โอ้ คันซี 15,000
ครับ รวมทั้งเกียร์เบิดทุกอย่างทั้งล้อ
ทั้งเกียร์
ทั้งล้อ
ทั้งล้อ 15,000 นี่บ่
ครับ
โอ้
15,000 อันดับแรก
อันดับแรก ทั้งเกียร์ ทั้งล้อ ทั้งคันซี 15,000 ครับพี่น้อง แต่ระบบต่างๆนี่ช่างสุมนมาดัดแปลงเฮ็ดเองบ่ครับ เป็นจั่งใด
เฮ็ดเองครับ เป็นสิใส่เครื่องคูโบต้า
โอ้ ใส่เครื่องคูโบต้า โอ้ ใส่งบประมาณ 15,000
อันดับแรก
อันดับแรกเนาะ ขั้นตอนต่อไปเด้
ตอนต่อไปก็กึ่งเพลา
กึ่งเพลา
กึ่งเพลา
โอ้
เข้าโมลี
มีโมเลกเนาะกึ่งเผาปืน
ปืน
พี่น้องเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยเนาะว่าช่างสุมนเพิ่นเฮ็ดโครงรถอีแต๋นเฮ็ดวิธีใดครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งในกันไปเรื่อยๆครับ เพื่อได้มีความรู้อยากเฮ็ดเอง รถไถนาเดินตามเพิ่นก็เฮ็ดได้ครับ ไถนาเดินตาม มันดัดแปลงเป็นรถนั่งขับก็เฮ็ดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเฮ็ดรถอีแต๋นเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งโครงสร้างรถอีแต๋นเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นไปซื้อกันซีมา ทั้งล้อ ทั้งกระปุกเกียร์ครับพี่น้อง กระปุกเกียร์ รวมทั้งล้อทั้งหยังก็ 15,000 ครับพี่น้อง ถือว่าก็บ่แพงปานใดครับ เฮาก็จะได้มาเป็นรถอีแต๋นขนข้าวขนน้ำเนาะ ลงทุนขั้นแรก 15,000 เฮาก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดรถของช่างสุมนเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดรถอีแต๋นครับ กันซีเก่าๆ เฮาก็ไปซื้อมา เพื่อมาดัดแปลงให้รถอีแต๋นขนข้าวขนน้ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดพวงมาลัยอยู่ครับ เพราะว่าพวงมาลัยมันยาวเกินไป ต้องเอาลงมาอีกครับ มันยาวเกินไป เพราะว่ามันบ่ถึงช่วงครับ มันเป็นโครงรถปิกอัพครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานแหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพามาเบิ่งช่างสุมนเฮ็ดรถอีแต๋นครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันครับว่าช่างสุมนเฮ็ดวิธีใดครับพี่น้อง รถอีแต๋นโครงสร้างเนาะ
พอมันมา ทันบ่ ขนข้าวนี่ทันบ่ เพิ่นว่า
กำลังเฮ็ดพวงมาลัยครับ
พวงมาลัยเบรกคลัตช์
ติดตั้งพวงมาลัยก่อน ให้มันได้ช่วงครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันไปเรื่อยๆ
คลัตช์ คลัตช์กับเบรก ใส่แล้ว เบรกคลัตช์ใส่แล้ว
ครับ พี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ บ่าวเชียงคานเองก็สิออกคลิปไปก่อนครับพี่น้อง วิธีการเฮ็ดฐานแรกเนาะ ว่าโครงสร้างเฮ็ดแบบใดพี่น้อง ตอนนี้เครื่องบ่ได้ตั้งครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็จะออกคลิปวิธีการเฮ็ดช่วงแรกไปก่อนเนาะ เวลาตั้งเครื่องบ่าวเชียงคานจึงมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ลูกมือบ่มา ลูกมือช่างอะ บ่มีมื้อนี้ โอ้
ไปขายของ
ไปขายของอยู่ไส
เข้าที่อุทุมพร
โอ้